สวัสดีครับเพื่อนนักเสี่ยงโชคทุกท่าน ผมทำคลิปเลขเด่นนี้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาล ซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เมื่อรับชมแล้วขอให้ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และขอให้รับชมตั้งแต่ต้นจนจบ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ถ้าชมแล้วมีข้อคิดเห็นหรือมีคำถาม สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูรูปแบบของตารางก่อนกันเนี่ยนะครับ เริ่มจากแถวในแนวนอน เราจะนำผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล มาวางเรียงกันตามแนวนอนนะครับ เริ่มจากงวดก่อนหน้า แล้วก็เรียงมาเรื่อยๆจนถึงงวดปัจจุบัน โดยแถวที่ 1 ถึงแถวที่ 6 จะเป็นรางวัลที่ 1 แถวที่ 1 จะเป็นหลักแสนนะครับ แล้วก็หลักหมื่น หลักพัน หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย แถวที่ 7 จะเป็นแถวที่ 10 ถึงแถวที่ 18 จะเป็นเลขท้าย 3 ตัว โดยเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก เราจะนำเลขท้าย 3 ตัว ทั้งเลขหน้าและเลขหลังทั้งรวมทั้ง 4 ครั้งมาเรียงกันนะครับ สังเกตดูว่า 318 จะน้อยกว่า 589 589 จะน้อยกว่า 723 723 จะน้อยกว่า 870 นะครับ เราจะเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก ต่อไปแถวที่ 19 และแถวที่ 20 เป็นเลขท้าย 2 ตัว สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปเลขเด่น 2 ตัวล่าง สลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ 17 มกราคม 2565 ที่จะถึงนี้ ถูกมาแล้ว 18 งวดติดต่อกัน สำหรับสูตรนี้เราจะได้เลขเด่น3เลขเด่น 2 ตัวล่าง 3 เลขนะครับ สำหรับการเช็คผลย้อนหลังผมจะบวกให้เพื่อนๆดูเฉพาะบางงวดนะครับ เพื่อไม่ให้เพื่อนเสียเวลานะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ สำหรับสูตรนี้จะใช้แถวที่ 3 บวกด้วยแถวที่ 7 บวกด้วยแถวที่ 16 2 ครั้ง และบวกด้วยแถวที่ 17 ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ บวกด้วย 1 ก็จะได้เลขเด่นตัวที่ 1 บวกด้วย 3 ก็จะได้เลขเด่นตัวที่ 2 บวกด้วย 4 ก็จะได้เลขเด่นตัวที่ 3 เอามาเช็คผลย้อนหลังก่อนเลยนะครับ เริ่มจากงวดที่ 16 เมษายน ปี 64 ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้น คืองวดที่ 1 เมษายน ปี 4 2บวก2เป็น 4 4บวก7เป็น 11 11บวก7เป็น 18 18บวก5เป็น 23 23บวก1เป็น 24ก็จะได้เลขเด่น 4 23บวก3เป็น 26ก็จะได้เลขเด่น 6 23บวก4เป็น 27ก็จะได้เลขเด่น 7ผลการออกเลขท้าย2ตัวล่างออก 5 6เข้าเลข6นะครับ เข้า2ตัวล่างเป็นงวดที่1ต่อไปเป็นงวดที่1พฤษภาคมปี 64ก็จะใช้ผลของงวดที่16เมษายนปี 64 0บวก0เป็น 0 0บวก4เป็น 4 4บวก4เป็น 8 8บวก7เป็น 15 15บวก1เป็น 16ก็จะได้เลขเด่น 6 15บวก3เป็น 18ก็จะได้เลขเด่น 8 15บวก4เป็น 19ก็จะได้เลขเด่น 9ผลการออกเลขท้าย2ตัวล่างออก 18เข้าเลข8นะครับเข้า2ตัวล่างเป็นงวดที่2ต่อไปเป็นงวดที่16พฤษภาคมปี 64ก็จะใช้ผลของงวดวันที่1พฤษภาคมปี 64 1บวก0เป็น 1 1บวก4เป็น 5 5บวก4เป็น 9 9บวก9เป็น 18 18บวก1เป็น 19ก็จะได้เลขเด่น 9 18บวก3เป็น 21ก็จะได้เลขเด่น 1 18บวก4เป็น 22ก็จะได้เลขเด่น 2ผลการออกเลขท้าย2ตัวล่างออก 1 4เข้าเลข1นะครับเข้า2ตัวล่างเป็นงวดที่3ต่อไปเป็นงวดที่1มิถุนายนปี 64ก็จะใช้ผลของงวดที่16พฤษภาคมปี 64 4บวก2เป็น 6 6บวก9เป็น 15 15บวก9เป็น 24 24บวก7เป็น 31 31บวก1เป็น 32ก็จะได้เลขเด่น 2 31บวก3เป็น 34ก็จะได้เลขเด่น 4 31บวก4เป็น 35ก็จะได้เลขเด่น 5ผลการออกเลขท้าย2ตัวล่างออก 4 5เข้าทั้งเลข4แล้วก็เลข5เลยนะครับเข้าทั้ง2เลขเลยนะครับ เข้าเป็นงวดที่4ติดต่อกัน ต่อไปงวดที่1โทษครับวันที่16มิถุนายนปี 64ก็จะใช้ผลของงวดที่1มิถุนายนปี 64 2บวก1เป็น 3 3บวก9เป็น 12 12บวก9เป็น 21 21บวก7เป็น 28 28บวก1เป็น 29ก็จะได้เลขเด่น 9 28 บวก 3 เป็น 31 ก็จะได้เลขเด่น 1 28 บวก 4 เป็น 32 ก็จะได้เลขเด่น 2 ผลการออกเลขท้าย 2 ตัวล่างออก 1 7 เข้าเลข 1 นะครับ เข้า 2 ตัวล่างเป็นงวดที่ 5 ต่อไปงวดที่ 1 กรกฎาคมปี 64 เราได้เลขดับ 2 ตัวล่างคือเลข 0 เลข 2 เลข 4 เลข 3 โทษครับ เลขท้าย 2 ตัวล่างออก 2 9 เข้าเลข 2 นะครับ เข้าเป็นงวดที่ 5 ต่อไปงวดที่ 16 กรกฎาคมปี 64 ได้เลขดับ 2 ตัวล่างคือเลข 7 เลข 9 เลข 0 เลขท้าย 2 ตัวล่างออก 7 0 เข้าทั้งเลข 7 แล้วก็เลข 0 เลยนะครับ เข้าเป็นงวดที่ 7 เพื่อนๆเช็คตามด้วยกันเลยนะครับ ผมไม่บวกเพื่อนๆดูนะครับ เลขจะต้องตรงกันใน 2 ตัวเลขนี้นะครับ หน้านี้จะดับงวดที่ 1 ถึงงวดที่ 12
ไม่ว่าในอนาคตเราจะต้องเจอกับอีกกี่เรื่องราวร้ายที่จะส่งผลอันตรายต่อสุขภาพทำให้เราเจ็บป่วยและมีวิถีชีวิตที่เปลี่ยนไปไม่เหมือนเคย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบูมวิตซีจึงรวบรวมสารสกัดที่มากด้วยคุณประโยชน์ไว้ในเม็ดเดียว มีวิตามินจากธรรมชาติของสารสกัดผลไม้ ทั้งสารสกัดจาก Green Acerola Cherry ที่มีวิตามินซีสูงกว่าส้มถึง 80 เท่า สารสกัด sea buckthorn และสารสกัด citrus bioflavonoid ซึ่งล้วนมีความสำคัญต่อร่างกายที่ทั้งช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ป้องกัน และบรรเทาอาการหวัด ลดอาการภูมิแพ้ เสริมสร้างคอลลาเจน และยังมีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยให้ผิวและดูอ่อนกว่าวัย เพิ่มความกระจ่างใสให้แก่ผิวของคุณ บูมวิตซีดูดซึมได้ดีกว่าวิตามินซีทั่วไป สามารถอยู่ในร่างกายได้นานถึง 6 ชั่วโมง และไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหาร นอกจากวิตามินซีแล้วยังมีสารสกัดเมล็ดองุ่น และกรดอัลฟาไลโปอิกที่ดีต่อระบบไหลเวียนเลือด ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ และยังอุดมไปด้วยวิตามิน B และ D ที่ช่วยเสริมสร้างประสิทธิภาพการทำงาน ทั้งระบบประสาทและระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายให้ทำงานได้ดียิ่งขึ้น ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบูมวิตซีอุดมไปด้วยสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย รสชาติอร่อย รับประทานง่าย พกพาสะดวก จึงทำให้การดูแลสุขภาพของคุณเป็นเรื่องง่าย และมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น เตรียมร่างกายให้พร้อมเพื่อรับมือกับทุกสถานการณ์ เติมสิ่งดีๆให้ร่างกายด้วยบูมวิตซี
หน้านี้จะดับงวดที่ 13 ถึงงวดที่ 18 ต่อไปเป็นงวดที่ 16 ตุลาคมปี 64 ก็จะใช้ผลของงวดที่ 1 ตุลาคมปี 64 8 บวก 2 เป็น 10 10 บวก 4 เป็น 14 14 บวก 4 เป็น 18 18 บวก 4 เป็น 22 22 บวก 1 เป็น 23 ก็จะได้เลขเด่น 3 22 บวก 3 เป็น 25 ก็จะได้เลขเด่น 5 22 บวก 4 เป็น 26 ก็จะได้เลขเด่น 6 ผลการออกเลขท้าย 2 ตัวล่างออก 3 8 เข้าเลข 3 นะครับ เข้า 2 ตัวล่างเป็นงวดที่ 13 ต่อไปเป็นงวดที่ 1 พฤศจิกายนปี 64 ก็จะใช้ผลของงวดที่ 16 ตุลาคมปี 64 6 บวก 2 เป็น 8 8 บวก 9 เป็น 17 17 บวก 9 เป็น 26 26 บวก 6 เป็น 32 32 บวก 1 เป็น 33 ก็จะได้เลขเด่น 3 32 บวก 3 เป็น 35 ก็จะได้เลขเด่น 5 32 บวก 4 เป็น 36 ก็จะได้เลขเด่น 6 ผลการออกเลขท้าย 2 ตัวล่างออก 9 5 เข้าเลข 5 นะครับ เข้า 2 ตัวล่างเป็นงวดที่ 14 ต่อไปเป็นงวดที่ 16 พฤศจิกายนปี 64 ก็จะใช้ผลของงวดที่ 1 พฤศจิกายนปี 64 5 บวก 2 เป็น 7 7 บวก 7 เป็น 14 14 บวก 7 เป็น 21 21 บวก 5 เป็น 26 26 บวก 1 เป็น 27 ก็จะได้เลขเด่น 7 26 บวก 3 เป็น 29 ก็จะได้เลขเด่น 9 26 บวก 4 เป็น 30 ก็จะได้เลขเด่น 0 ผลการออกเลขท้าย 2 ตัวล่างออก 5 7 เข้าเลข 7 นะครับ เข้าเป็นงวดที่ 15 ต่อไปเป็นงวดที่ 1 ธันวาคมปี 64 ก็จะใช้ผลของงวดที่ 16 พฤศจิกายนปี 64 2 บวก 2 เป็น 4 4 บวก 8 เป็น 12 12 บวก 8 เป็น 20 20 บวก 4 เป็น 24 24 บวก 1 เป็น 25 ก็จะได้เลขเด่น 5 24 บวก 3 เป็น 27 ก็จะได้เลขเด่น 7 24 บวก 4 เป็น 28 ก็จะได้เลขเด่น 8 ผลการออกเลขท้าย 2 ตัวล่างออก 8 2 เข้าเลข 8 นะครับ เข้าเป็นงวดที่ 16 ต่อไปงวดที่ 16 ธันวาคมปี 64 ก็จะใช้ผลของงวดที่ 1 ธันวาคมปี 64 7 บวก 4 เป็น 11 11 บวก 7 เป็น 18 18 บวก 7 เป็น 25 25 บวก 4 เป็น 29 29 บวก 1 เป็น 30 ก็จะได้เลขเด่น 0 29 บวก 3 เป็น 32 ก็จะได้เลขเด่น 2 29 บวก 4 เป็น 43 ก็จะได้เลขเด่น 3 ผลการออกเลขท้าย 2 ตัวล่างออก 8 3 เข้าเลข 3 นะครับ เข้าเป็นงวดที่ 17 ต่อไปเป็นงวดสุดท้ายแล้วนะครับ คืองวดที่ 30 ธันวาคมปี 64 งวดล่าสุดที่ผ่านมานี้นะครับ ก็จะใช้ผลของงวดที่ 16 ธันวาคมปี 4 9บวก0เป็น 9 9บวก6เป็น 15 15บวก6เป็น 21 21บวก2เป็น 23 23บวก1เป็น 24 ก็จะได้เลขเด่น 4 23บวก3เป็น 26 ก็จะได้เลขเด่น 6 23บวก4เป็น 27 ก็จะได้เลขเด่น 7 ผลการออกเลขท้าย2ตัวบนงวดล่าสุดที่ผ่านมาออก 3 6 เข้าเลข 6 นะครับ เข้า2ตัวล่างเป็นงวดที่ 18 ติดต่อกัน เอาดูนะครับว่าสูตรนี้เราจะได้เลขเด่น2ตัวล่างงวดประจำวันที่ 17 มกราคมปี 65 ที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดล่าสุดที่ผ่านมา คืองวดวันที่ 30 ธันวาคมปี 64 9บวก4เป็น 13 13บวก9เป็น 22 22บวก9เป็น 31 31บวก7เป็น 38 38บวก1เป็น 39 ก็จะได้เด่น 9 38บวก3เป็น 41 ก็จะได้เลขเด่น 1 38บวก4เป็น 42 ก็จะได้เลขเด่น 2 ดังนั้นสูตรนี้เราจะได้เลขเด่น 2 ตัวล่าง งวดประจำวันที่ 17 มกราคมปี 65 ที่จะถึงนี้ ได้แก่เลข 1 เลข 2 แล้วก็เลข 9 นะครับ ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ สำหรับเลขเด่น 2 ตัวล่างที่ได้ทั้ง 3 เลขนี้ ได้มาจากผลการคำนวณทางสถิติ จากผลสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ผ่านมา ซึ่งผมก็ไม่อาจจะทราบได้ว่ามันจะเดินดีต่อไปหรือไม่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
พี่ป้องนะครับพี่ป้องณวัฒน์เองนะครับวันนี้ก็สนุกสนานมากนะครับได้มาร่วมงานวันแรกเลยนะครับกับบูมวิซีของเรานะครับทานง่ายใครเป็นภูมิแพ้นี่ดีมากนะครับทานแล้วพอตื่นเช้ามาก็จะหายคนที่ชอบไอชอบจามก็จะดีขึ้นนะฮะแล้วก็ช่วยเรื่องของผิวพรรณ มาเติมสิ่งดีๆให้กับร่างกายด้วยบูมวิซีกันนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับติดต่อได้เลยนะครับตัวแทนจำหน่ายดีไอคอนของเรานะฮะมีอยู่ทั่วประเทศเลย
ปกติในแต่ละงวดผมจะลงคลิปไว้ประมาณ 16 คลิป ได้แก่คลิปเลขเด่นปักหลักหน่วยล่าง เลขเด่นปักหลัก10ล่าง เลขเด่น2ตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลัก10บน ปักหลักร้อยบน ปัก2ตัวบน แล้วก็3ตัวบน แล้วก็มีเลขดับปักหลักหน่วยล่าง ปักหลัก10ล่าง 2ตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลัก10บน หลักร้อยบน 2ตัวบน แล้วก็เลขดับ3ตัวบน ถ้าเพื่อนๆสนใจไม่อยากพลาดในคลิปต่างๆเหล่านี้ก็ให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพราะว่าเวลาผมลงคลิปใหม่ก็จะมีการเตือนไปยังเพื่อนๆแล้วก็ถ้าอยากจะให้คลิปนี้อยู่นานๆ ก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ บอกต่อไปยังให้คนที่รู้จักด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณ ล่วงหน้าด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไป เพราะถ้ามีคลิปใหม่ก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังเพื่อนๆนะครับ สุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ